เราจะพาท่านเพื่อนๆพ้องน้องพี่ FC ต่างๆนะครับ เราจะมาถามว่าวันนี้ลูกตาลอ่อนหรือว่าลูกกระโนดอ่อนๆเนี่ยครับ นะครับ เขากำลังเทาะอยู่เนี่ย เขาเอาไปทำอะไรนะครับ เขาจะเอาไปแกงนะครับ เขาจะเอาไปแกงนะครับ เขาจะเอาไปแกงเขาเรียกว่าแกงหัวกระโนด วันนี้เดี๋ยวจะแกงกันสดๆเลยครับ จากหัวกระโนด นี่นะครับนี่จากหัวกระโนดนะครับลักษณะการทำเขาจะปอกเปลือกแกออกนะครับ เอาเฉพาะหน้ามันเอาเฉพาะหน้ากระโนดที่มันมีฝามอ่อน แล้วเขาบอกว่า <coughs> แกงหัวกระโนดเนี่ยครับ มันทำอะไรได้เยอะแยะนะครับ แกงคั่วแกงกะทิอะไรก็ได้นะครับทำได้หมด แต่ว่าภูมิปัญญาชาวบ้านของเราสมัยก่อนนะครับ เขาจะแกงกับ ปลาถูนึ่ง จะแกงกับปลาถูนึ่ง
ปลาทูนึ่ง
ปลาถูนึ่ง นะครับ แต่มันก็สามารถที่แกงได้ หมูได้ เนื้อได้ แต่โบราณสมัยก่อนสมัยพ่อสมัยแม่ปู่ย่าตายายเขาจะแกงกันด้วย ปลาทูนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูว่า ขบวนการ เขาทำแบบไหนที่ก่อนที่จะเอาไปแกงได้นะครับก่อนที่เอาไปแกงได้นี่